เนี่ยเพื่อนๆดู น่ากินไหมเทปาเช่เบียร์มังคุดค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิกวันนี้ก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะวันนี้ป้าหมูจะพาเพื่อนๆทำ เทปาเช่มังคุดค่ะเพื่อนๆนะช่วงฤดูฝนนะคะก็จะมีผลไม้หลากหลายนะตอนนี้ก็มังคุดออกเยอะด้วยนะคะป้าหมูจะมาแปรรูปเป็นเทปาเช่มังคุดนะสับปะรดเราก็จะใช้เป็นสับปะรดพันตาใหญ่แบบนี้นะถ้าบางพื้นที่นะคะมันไม่มีเลยนะจำเป็นจะต้องใช้ตาเล็กถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะคะ ตาเล็กก็ใช้ได้ค่ะแต่ว่ามันก็จะมีอมเปรี้ยวแล้วก็จะมีแบบกัดกัดลิ้นหน่อยนะถ้าไม่มีเลยก็จำเป็นก็ใช้ได้นะคะ ก็ใช้ตามสูตรป้าหมูได้เลยนะแต่ป้าหมูก็จะบอกว่าข้อดีข้อเสียมันเป็นแบบไหนนะคะ พันตาใหญ่เนี่ยมันก็จะให้รสหวานฉ่ำนะแบบนี้นะคะเราก็จะล้างทำความสะอาดเตรียมเปลือกให้สะอาดเลยนะส่วนเนื้อเราก็จะเอาไปทำไวน์นะคะ เดี๋ยวเราจะไป เตรียมมังคุดนะแล้วก็ปอกเปลือกสับปะรดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ มังคุดนะคะป้าหมูใช้10ลูกนะเพื่อนๆนะใช้10ลูก ปอกเอาเนื้ออย่างเดียวนะคะ ถ้าใครบอกว่าอุ้ยบางทีมันลูกเล็กลูกใหญ่เนี่ยไม่ต้องไปซีเรียสมากมายเพื่อนๆ10ลูกนะจะเล็กจะใหญ่ก็10ลูกนะป้าหมูแกะเนื้อออกมาเนี่ยก็ได้ประมาณ100กว่ากรัมนะก็ประมาณขีดกว่าๆนะไม่ถึง2ขีดนะใครอยากใช้2ขีดก็ไม่เป็นไรนะคะ ใช้ได้ใครมีเยอะอยากใส่เยอะก็ใส่ไปเลยนะแต่ว่าไม่เกิน200กรัมนะคะ เราจะใช้น้ำตาลทรายขาวแบบนี้นะคะ200กรัมนะ เพื่อนๆชั่ง200กรัมแล้วก็ใช้น้ำ1ลิตรเอาไปต้มนะคะต้มให้น้ำเดือดแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปคนให้ละลาย พอละลายแล้วเราปิดเตาเลยค่ะปล่อยให้เย็นพอมันเย็นมันก็จะได้เป็นน้ำเชื่อมแบบนี้นะเนี่ย แบบนี้คือใช้ได้เลยนะคะ อันนี้ป้าหมูต้มแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะมังคุดแกะเนื้อแบบนี้เลยเปลือกสับปะรดนะคะล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วก็จะหั่นแบบนี้ป้าหมูใช้ที่100กรัมนะคะ ใช้ได้ถึง120กรัมนะเพื่อนๆนะ อย่าใส่มากกว่านี้มันจะแบบเข้มข้นสูงเกินไปนะมันจะไม่มีความ balance กันนะคะป้าหมูพยายามให้เพื่อนๆทำตามสูตรนะมากน้อยเนี่ยก็ไม่เกิน120กรัมนะคะ ขวดโหลนะ โหลแก้วเนี่ย จริงๆทำเทปาเช่อยากให้ใช้โหลแก้วนะส่วนใหญ่เพื่อนๆก็ถามมานะคะว่าใช้โหลพลาสติกได้ไหมถามว่าใช้ได้ไหมมันใช้ได้ค่ะแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยนะเพราะว่าพลาสติกบางทีมันก็มีทั้งเกรดดีและเกรดไม่ดีนะคะเพื่อนๆ เราก็หลีกเลี่ยงนะคะ ถ้าไม่มีโหลแก้วเลยจำเป็นต้องใช้โหลพลาสติกอันนั้นก็ ต้องใช้อะค่ะถ้าไม่มีนะ ถ้าใครที่หาโหลแก้วได้ก็ควรจะใช้นะคะ นี่นะ เปลือกสับปะรดก็ใส่ลงไปเลยค่ะ มังคุดใส่ลงไปเลยค่ะ เนี่ยป้าหมูใช้10ลูกนะมันก็เล็กใหญ่ปนกันนะคะก็ชั่งประมาณ150กรัมได้นะ ใครอยากใส่มากถึง200กรัมก็ใช้ได้นะคะ น้ำเชื่อมที่เราปล่อยให้เย็นต้องปล่อยให้เย็นเท่านั้นนะคะถ้าเพื่อนๆต้ม แช่ตู้เย็นไว้ก็ไม่เป็นไรนะหมายถึงว่าถ้ายังไม่ได้ทำนะคะแช่ตู้เย็นไว้ไม่เป็นไรแต่เราจะไม่หมักตอนที่น้ำเชื่อมมันร้อนนะคะมันจะเน่านะ เทลงไปเลยค่ะ เพียงแค่นี้เสร็จแล้วเห็นไหมคะง่ายไหม เราใช้วัตถุดิบที่เป็นของสดนะคะของสดของดีเนี่ยเวลาทำออกมาแล้วมันก็จะได้เครื่องดื่มที่อร่อยนะเราเทส่วนผสมทั้งหมดลงไปนะคะเพื่อนๆก็ปิดฝาไว้นะ ถ้าหมุนเกลียวก็ไม่ต้องหมุนแน่นนะคะหมุนแค่ครึ่งเกลียวนะเพราะมันจะมีแรงดันนะคะเขียนสติกเกอร์ติดเอาไว้ นี่นะป้าหมูหมักเทปาเช่มังคุดนะคะวันที่23เดือน9นะนับไปเลยวันนี้วันที่เราทำก็คือ23 24 25เราจะหมักกาก3วัน ครบ3วันเนี่ยเพื่อนๆกรองกากออกเลยเราจะไปบ่มต่อในขวดอีก5วันนะคะเดี๋ยวครบ3วันป้าหมูจะมาอัปเดตว่าเทปาเช่มังคุดของเราจะมีความอร่อยหอมหวานขนาดไหนเพื่อนๆรอชมค่ะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตเทปาเช่มังคุดนะคะเราหมักกากครบ3วันแล้วนะเดี๋ยววันนี้ป้าหมูจะกรองกากกันนะคะแล้วก็บ่มต่อในขวดนะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะเพื่อนๆดูนี่ด้านในโหลจะเป็นแบบนี้นะคะ ป้าหมูไม่ได้เอาเปลือกในของมังคุดลงไปด้วยนะคะไม่อยากจะให้มันมีความฝาดนะเราเอาเฉพาะเนื้อเลยนะคะมันก็จะมีความหอมของมังคุดนะ เนี่ยความซ่าแบบ อร่อยมากเพื่อนๆดู กลิ่นหอมนะคะ กลิ่นเหมือนสาโทนะเพื่อนๆน่าอร่อย เนี่ยกากแบบนี้เราไม่ใช้นะเราจะทิ้งเลยค่ะ เรากรองกากเสร็จนะปิดฝาให้สนิทค่ะ ปิดให้สนิทเลย นี่นะคะถ้าบ่มในขวดนะคะเพื่อนๆผ่านไป1คืนเนี่ยเพื่อนๆมากดขวดดูถ้ายังกดได้บุ๋มๆแบบเนี้ยหมายความว่าฝาเกลียวของขวดมันเสียเพื่อนๆต้องหาขวดน้ำอัดลมขวดใหม่มาเปลี่ยนนะเพราะว่า ถ้ามันใช้ได้มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยเรากดมันจะไม่ลงเพื่อนๆดู เนี่ยป้าหมูกดจนแบบ มือตึงเลยเนี่ย ก็กดไม่ลงเนี่ยแบบเนี้ยใช้งานได้นะคะอันนี้ผ่านไปเพียงแค่1คืนนะตัวเนี้ยป้าหมูบ่มเทปาเช่เสาวรสเนี่ยผ่านไปแค่1คืนนะขวดก็ตึงปักเลย เนี่ยขวดตึงปักแบบนี้เลยนะ ถ้าขวดตึงแบบนี้เพื่อนๆก็ บ่มต่อเลยค่ะบ่มต่อในขวดประมาณ3วันนะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะงงว่าเอ๊ะทำไมบางคลิปบอก3วันบางคลิปบอก5วันป้าหมูบอกเสมอนะว่าบ่ม3วันให้เพื่อนๆมาดูก่อนว่าถูกใจในรสชาติหรือยังเพราะบางคนก็จะบอกว่า3วันมันยังมีความหวานเหลือเยอะนะป้าหมูก็ให้บ่มที่5วันนะคะก็จะความหวานหายหมดเกลี้ยงนะถ้า5วันก็คือได้ความซ่าได้แอลที่เพิ่มขึ้นนะคะ ถ้าอยากบ่ม3วันเนี่ย ความซ่ามีค่ะมีแน่นอนซ่าแน่นอนความหวานก็ยังเหลือนิดๆนะเรากินกับน้ำแข็งนี่ก็อร่อยเลยนะมันอยู่ที่ความชอบของเพื่อนๆนะ เพราะว่าป้าหมูเนี่ยบอกเสมอนะว่า หมักกาก3วันนะคะบ่มในขวดเนี่ย3วัน 3วันน้ำตาลยังเหลือค่ะนะแต่บางคนก็ชอบความหวานไงบางคนชอบให้มีรสหวานเล็กๆไงบ่ม5คืนนะเพื่อนๆมันได้ความซ่าแบบสุดฤทธิ์สุดเดชนะ ความหวานมันไม่เหลือแล้วนะมันเปลี่ยนเป็นแอลกอฮอล์นะคะมันก็ประมาณ 2-3% เท่านั้นนะคะเพราะว่าเทปาเช่เนี่ยมันมีขีดจำกัดของการสร้างแอลกอฮอล์นะเพื่อนๆถ้าอยากได้แอลสูงๆเพื่อนๆต้องไปทำไวน์นะคะ เดี๋ยวครบ3วันป้าหมูจะมาอัปเดตว่าเทปาเช่มังคุดของเราจะมีรสชาติที่เราถูกใจมากน้อยแค่ไหนเพื่อนๆรอชมค่ะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตเทปาเช่มังคุดนะคะป้าหมูบ่มมา3คืนนะเพื่อนๆนะ ป้าหมูบอกว่าบ่มในขวด5คืนนะคะคือถ้าบ่ม5คืนเนี่ยความหวานมันหายเกลี้ยงเลยนะเพื่อนๆถ้าเราบ่ม3คืนเนี่ยมันจะเหลือความหวานเล็กๆนะเวลาที่กินใส่น้ำแข็งมันจะอร่อยนะคะ บางท่านคือเขา ไม่ชอบความหวานเลยนะก็บ่มในขวด5คืนนะคะแล้วแต่ความชอบของใครเลยนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเปิดเทปาเช่มังคุดชิมนะคะ ดูความซ่าของเขานะเพื่อนๆนะเราห้ามเปิดฝาแบบพรวดพลาดทีเดียวไม่ได้นะคะน้ำพุ่งหกเลยนะ มันจะพุ่งสูงไปถึงเพดานเลยนะเพื่อนๆนะ ต้องค่อยๆเปิดคายแก๊สออกนะคะ ตัวนี้เราไม่ใส่ยีสต์สังเคราะห์เลยนะเพื่อนๆนะที่มันซ่ามันฟู่แบบเนี้ยคือส่วนผสมธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะคะส่วนผสมหลักมีแค่3อย่างเท่านั้นเลยนะเพื่อนๆนะ ความซ่าความอร่อยนะเพื่อนๆนะตามสูตรที่ป้าหมูให้เป๊ะๆเลยนะ เนี่ยเพื่อนๆดู น่ากินไหม เทปาเช่เบียร์มังคุดค่ะเพื่อนๆป้าหมูจะชิมนะ ฟองนุ่มค่ะเพื่อนๆฟองนุ่มอร่อย เป็นกลิ่นมังคุดเพื่อนๆ จริงๆกลิ่นมังคุดเนี่ย มันก็หอมเฉพาะของมันนะเพื่อนๆนะกลิ่นเขาจะมีกลิ่นมังคุดนะคะมันจะเป็นกลิ่นเฉพาะของเขานะ บางคนก็ถ้านำมาหมักนะคะมันก็จะเป็นกลิ่นแบบหมักดองนะเพื่อนๆนะก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะคะช่วงนี้มังคุดยังเยอะอยู่นะคะลองทำดูนะคะถ้าชอบก็เก็บไว้กินได้นานนะแต่ว่ากินเนี่ยกลิ่นมังคุดมันจะเป็นเหมือนกลิ่นพวกสาโทเหล้าหมักอะไรพวกนั้นนะคะก็บอกกันไว้ก่อนล่วงหน้าเนาะแต่ว่าถามว่าอร่อยไหมอร่อยค่ะรสชาติแปลกใหม่เพื่อนๆเทปาเช่เบียร์มังคุด เทปาเช่นี่มันคือเบียร์เม็กซิโกนะคะที่ประเทศเม็กซิโกเขาใช้เปลือกสับปะรดมาแปรรูปไว้เป็นเบียร์เก็บไว้กินได้นานๆนะคะแต่เราก็ เอาสูตรเทปาเช่นะคะมาดัดแปลงให้เหมาะสำหรับ ประเทศไทยบ้านเรานะคะที่มีผลไม้หลากหลายนะคะป้าหมูก็คิดค้นสูตรเทปาเช่มังคุดขึ้นมานะคะเพื่อให้สมาชิกได้ไปทำตามนะคะมีเครื่องดื่มอร่อยๆไว้กินในครัวเรือนนะ ท่านใดที่ เอาคลิปหรือว่าเอาสูตรของป้าหมูไปทำลงช่องโซเชียลของท่านนะคะหรือว่าช่อง YouTube ต่างๆนะจะต้องให้เครดิตป้าหมูทุกครั้งนะคะมันเป็นมารยาทค่ะมันจะได้ไม่เกิดการฟ้องร้องกันภายหลังนะว่าเอาสูตรของคนอื่นเข้าไปทำแล้วไม่ให้เครดิตนะคะไม่ได้ขออนุญาตแบบนั้นมันก็ไม่ได้นะ เราควรจะให้เกียรตินะคะผู้คิดค้นสูตรนะ การขโมยสูตรขโมยไอเดีย ขโมยคลิปไปทำลงช่องโซเชียลของตัวเองมันน่าอายกว่านะคะการให้เครดิตไม่น่าอายค่ะเพื่อนๆมันเป็นมารยาทอย่างหนึ่งนะเราไม่ได้เป็นผู้คิดค้นสูตรด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่จิตสำนึกนะคะเราเอาสูตรเข้ามาทำอ๋อสูตรของป้าหมูนะเนี่ยอร่อยนะเนี่ยเราเอามาทำนะมันไม่น่าเกลียดค่ะ ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าหมูแล้วนะคะรู้สึกชื่นชอบและเป็นประโยชน์สำหรับท่านนะก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วยกดแชร์ออกไปเยอะๆเลยนะคะเพื่อนสมาชิกท่านอื่นจะได้รู้ถึงวิธีการทำเทปาเช่อย่างถูกต้องนะ ป้าหมูก็สวัสดีทักทาย FC ทุกท่านนะคะทั้งที่อยู่ต่างแดนและอยู่ในประเทศนะ ดูแลสุขภาพกันทุกคนด้วยนะคะคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้จนกว่าจะได้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ